คนนอกสำนวนที่พยายามเข้ามาในสำนวนอยู่ตลอดเวลา
โดยไม่ทราบว่าเขามีเจตนาอะไรแต่ว่ามันทำให้ปั่นป่วนกันไปหมดเลยฉันว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องทางด้านกฎหมายอะค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ออกมาพูดแบบนี้หรอกนะ
อืม
ทำไมเขาไม่ไปก่อร่างสร้างตึกแบบที่เขาเรียนมาเขาจบทางด้านนั้นมาเขาน่าจะเก่งกว่านะคะไม่ใช่มานั่งปั้นน้ำเป็นตัวแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเขาอะค่ะ เขาควรจะหยุดได้แล้วอะค่ะแล้วก็ถ้าเขาหาทางลงไม่ได้ก็แค่ขอโทษ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะเรียนถามพี่กติกและพี่แซนนะคะวันนี้อัยการเลื่อนอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแล้ว พวกเราท่านได้ให้เหตุผลอะไรยังไงไหมคะ แล้วพวกเรารู้สึกยังไงคะ
เออก็ถ้าเป็นของวันนี้ก็คือเท่าที่ทราบคือสำนวน
สำนวนสำนวนจากอัยการภาคหนึ่งยังส่งกลับมา
ค่ะ
อ่า
นะครับก็เลยต้องมีเหตุเลื่อนครับเลื่อนไปเป็นที่สามสิงหา
อ่า
ค่ะ
นะครับเวลา
สำนวนคือล่าช้าเหรอคะหรือว่ายังไง
ยังไม่มา
เรายังไม่มาเลยเขาให้
แต่รอบหน้าน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วยังไม่ฟ้อง
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
จริงนะ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของเราเองที่ยังตอนนี้สถานะก็คือว่าเป็นผู้ถูกผู้ผู้ผู้ต้องหาเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
อ่า เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็อยากเป็นจำเลยแล้วค่ะจะได้ไปต่อสู้คดีค่ะตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะโดนเรียกสอบโดนเรียกนู่นเรียกนี่เหมือนเราก็ต้องให้ความร่วมมือพอไม่ให้ความร่วมมือเราก็โดนแจ้งข้อกล่าวหามาอีกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบ
ค่ะ
เราเราเดือดร้อนเนาะในเรื่องของเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนนอกสำนวนอ่าที่พยายามเข้ามา ในสำนวนอยู่ตลอดเวลาเออ คนหิวแสงเลยก็ตามอ่ะ
โดยไม่ทราบว่าเขามีเจตนาอะไรแต่ว่ามันทำให้ปั่นป่วนกันไปหมดเลยทุกทุกเอ่อ
อืม
ทุกกระบวนการในขั้นตอนของการ
กระบวนการยุติธรรม
หาความยุติธรรมใช่แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องเล็กๆที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรจะต้องมาโฟกัส เอามาตีประเด็นให้เป็นแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วแบบ ฉันว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องทางด้านกฎหมายอะค่ะคือถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ออกมาพูดแบบนี้หรอกนะคือทำไมเขาไม่ไปก่อร่างสร้างตึกแบบที่เขาเรียนมา เนาะเขาจบทางด้านนั้นมาเขาน่าจะเก่งกว่านะคะไม่ใช่มานั่งปั้นน้ำเป็นตัวแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเขาอะค่ะเขาควรจะหยุดได้แล้วอะค่ะแล้วก็ถ้าเขาหาทางลงไม่ได้
เป็นคนเดิม
ก็แค่ขอโทษเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนคนรุ่นหลังว่าอย่างน้อยทำผิดแล้วขอโทษเป็นนะคะ เนาะเพราะอยู่มาก็นานแล้วอะค่ะ
ๆเป็นคนเดิมๆที่เคยเป็นข่าวไหมคะ
เป็นคนเดียวที่มีปัญหาค่ะณตอนนี้ค่ะ ใช่
ค่ะ เห็นบอกว่าพวกเราจะพากันไปร้องที่อัยการสูงสุดด้วยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะตามตามที่แพลนกันไว้คือเราจะใช้สิทธิ์อ่าให้ให้ให้เต็มที่เนาะ
ความเป็นธรรม
เออร้องขอความเป็นธรรมมันเป็นสิทธิ์ของเราตามรัฐธรรมนูญเลยค่ะเออเรามีสิทธิ์อะไรเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้น
จะไปร้องวันนี้เลยไหมคะ
เออ วันนี้ค่ะค่ะช่วงบ่ายอะค่ะ
ค่ะคือคือ
บ่ายโมงครับบ่ายโมง
ค่ะเรามอง
อ่า
คือ
เรามองว่าตอนนี้กระบวนการยุติธรรมคือเหมือนไม่ยุติธรรมกับเราเหรอคะ
ก็คือเอาจริงนะรวดเร็วและเป็นธรรม
แล้วก็ความยุติธรรม
อันนี้อันนี้คือคือประโยคของกระบวนการยุติธรรม
อืม
อ่าซึ่งตอนนี้สี่เดือนแล้ว มันก็ไม่ได้รวดเร็วอย่างที่เราคิดเนาะ แล้วยุติธรรมไหมเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเพราะว่า เราโดนแจ้งข้อกล่าวหาบางข้อที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มายังไงอะแต่อันนี้เราก็เคารพ ในในในกระบวนการนะเราไม่ได้ไปก้าวก่ายแต่เราก็แค่บางอย่างเรารู้สึกเอ๊ะสับสนอะเราไม่เข้าใจหรอกกฎหมายว่ายังไงหรอเออเราก็ถึงต้องมีแบบทีมทนาย
ด้วยกัน
คอยให้คำปรึกษาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าอะไรที่เราสามารถเขาเรียกอะไรอะ ป้องกันตัวเองได้อะหรือมีมีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยตามรัฐธรรมนูญเลยอะนะเราก็หยิบมาใช้แค่นั้นเองค่ะ
แล้วทั้งหกคนนี้ช่วงบ่ายไปด้วยพร้อมกันหมดเลยไหมฮะ
ไป
ไปเดี๋ยวไปช่วงบ่าย
ไปไปค่ะ
ไปค่ะไปนะ
เป็นในแนวทางเป็นเป็นใน
ทั้งหกคนเลยไหมคะที่ว่าไปช่วง
แนวทางเดียวกันหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
แนวทางเดียวกันสิคะ
ยังประสานกันไม่ครบ
พวกเราสามัคคีแล้วก็
แต่เดี๋ยวเราจะไป
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะเนาะก็ตามนั้นเลยค่ะ
ก็ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ที่ที่มีนะใช้สิทธิ์ที่มีโดยชอบธรรมด้วย
รบกวน ใช่ ขอความยุติธรรมให้กับพวกเราด้วยนะคะเพราะว่ามีไว้สำหรับทุกคนค่ะ
วันนี้สังคมมองว่าคือเหมือนกลุ่มคนบนเรือเนี่ยเริ่มเข้มแข็งออกมาต่อสู้
บ่ายโมงครับบ่ายโมง ที่นู่น
แล้ววันนี้ถือว่ามองว่าคือเรายังไม่ได้รับความยุติธรรมกับกระบวนการนี้
ตอนนี้เรายังไม่ทราบเลยเพราะว่าเรื่องยังไม่ถึงศาล เอ่อคือศาลตัดสินมายังไงอะนะตอนนั้นอะเราถึงจะรู้ว่าเรามีความผิดหรือไม่อะไรเงี้ยตอนนี้เราคือผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาอะไรเงี้ยเออซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงไหนก็คือเรื่องของคนนอกสำนวนมากกว่าที่เข้ามาสร้างประเด็นอะไรเงี้ยให้เราเราได้รับความเสียหายเออ
ทำให้ทุกอย่างล่าช้าพี่กติกปะ
ตกเป็นจำเลยสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคไปที่อัยการนู้นเนาะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้น ค่ะค่ะค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็
ติดติด
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคนภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ Easy ยุคนหรือเพจ Normal ยุคนหรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ